สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน
อย่างที่เกริ่นไปเลยนะครับ พี่บอลนี่คือพระเอกของปีที่แล้ว หรือว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาคือราคาหุ้นเนี่ยขึ้นดีมากคือ True Advance ถูกไหมฮะ แต่หลังๆเนี่ยเริ่มนิ่งสนิทเลยนะครับ อ่ะพอไปไหวไหมฮะช่วงนี้นะครับ หลังจากที่พักมานาน
โอเคครับขอพักบ้างเนาะ
<chuckles>
ครับก็พี่พยายามจะ address เรื่องเอ่อ concern นะครับว่ามันมี concern อะไรบ้างที่อาจจะเป็นตัวดึงทำให้กลุ่ม ICT เนี่ยมันไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยยะในช่วงที่ผ่านมานะครับก็พี่ลอง
ครับ
list มาเป็นสามประเด็นนะครับอาทิตย์ให้กับนักลงทุนแล้วก็อาทิตย์ฟังนะครับที่ list ประเด็นแรกมานะครับคือเรื่องของการแข่งขันนะครับตกลงแล้วเนี่ยการแข่งขันมันดูแรงขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากที่มี English Premier League เนี่ยมันกลับไปเล่นราคากันแบบจริงจังหรือเปล่านะครับตัวเนี้ยพี่จะใช้วิธีการดูผ่านตัวแพ็กเกจรายเดือนนะครับในเดือนกันยาไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงินหรือว่า
อืม
Prepaid นะครับรายเดือนหรือว่า Postpaid ดูแพ็กเกจที่ว่ามี movement อะไรที่เราควรจะเอ่อติดตามหรือเปล่าหรือว่าควรกังวลจริงๆหรือเปล่านะครับอันนั้นคือเรื่องแรกที่พี่จะเอ่อทำการวิเคราะห์นะครับอันที่สองนะครับความกังวลเรื่องของ
ครับ
English Premier League เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยตลาดที่กังวลกันว่ามันจะเป็น new ไอ้ตัวเอ่อ catalyst สำหรับการแข่งขันรอบใหม่เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าที่กับนักลงทุนตามพี่มาโดยตลอดนะครับที่พยายามหาจิ๊กซอว์ในทุกๆจิ๊กซอว์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปศึกษาเองนะครับว่าการเข้า
อืม
English Premier League เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเข้าผ่านแอปของ เอ ไอ เอส Play อย่างเดียวนะครับมันไม่นั่นแปลว่ามันไม่ต้องมีการ
ครับ
migrate ลูกค้ามันสามารถจะใช้แอปอะไรก็ได้โทษทีฮะมันสามารถจะใช้แพลตฟอร์มอะไรก็ได้แม้ว่ากระทั่งเป็นลูกค้า
อืม
True ถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดแอปของ เอ ไอ เอส Play ได้จ่ายเงินได้นะครับก็ดูได้เหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่พี่ดูมาในอดีตนะครับรอบนี้เนี่ยพี่ก็ตามต่อนะครับโดยการวิธีการถามบริษัทเลยตรงๆนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเอ่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนสิงหานะครับจริงๆก็ทำตลาดมาก่อนหน้านั้นแหละทำตั้งแต่กรกฎาแล้วเนาะก็ควรจะเห็น movement ของไอ้จำนวนเอ่อลูกค้าแล้วว่ามันมี movement จาก English Premier League หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องถามทั้ง เอ ไอ เอส นะครับคนที่คิดว่าได้ประโยชน์กับ True ที่เราคิดว่าคนที่เสียประโยชน์ตกลงแล้วเนี่ยเขาเห็น movement ยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเพี้ยนๆเนี่ยมันคงจะ message ไม่ตรงกันแน่ๆนะครับนั่นคือเรื่องที่สองที่เราตามนะครับเรื่องที่สามนะครับคือเรื่องของตัว
อืมครับ
iPhone สิบเจ็ด นะครับทุกคนคงบอกว่าโอ้ย iPhone สิบเจ็ด น่าจะดีสิเพราะว่าน่าจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ไอ้ตัวยอดลูกค้าเพิ่มขึ้นแต่นะครับ paper ของเอ่อคู่ค้าเรา partner เราเนี่ยได้มีการออก paper มานะครับในต่างประเทศนะครับเขาออกมาแสดงความกังวลเลยนะครับว่า iPhone สิบเจ็ด หรือว่าปกติ iPhone เนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการเอ่อทำ handset subsidy นะครับหรือว่าการอุดหนุนเรื่องของราคาเครื่องของ Operator นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะนำมาซึ่งตัวเอ่อขาดทุนจากการทำเรื่องของการขายเครื่อง
อืม
iPhone นะครับแล้วก็กดเรื่องของกำไรของกลุ่มเอ่อมือถือนะครับในไตรมาสไตรมาสสามไตรมาสสี่ สามเรื่องนี้พี่จะเอ่อทำการวิเคราะห์นะครับไปเรื่องแรกก่อนนะครับเอาแบบเร็วๆนะครับ แพ็กเกจเดือนกันยานะครับเท่าที่พี่ตามนะครับในทุกๆเพจเลยรวมถึงเพจของบริษัทด้วยเนี่ยชัดเจนว่าไม่มี movement อะไรที่มันเป็น concern ไม่มีการลดราคาแน่นอน นะครับแพ็กเกจของรายเดือนเนี่ยเริ่มต้น
อืม
ยังเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันสูงกว่า average เอ อาร์ พี ยู นะครับของไอ้ตัว Advance กับตัว True ในส่วนของบัตรเติมเงินอยู่ นั่นแปลว่าถ้าทุกคน move ไปเรื่อยๆนะครับเข้าแพ็กเกจขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะต้องเห็นไอ้ตัวเอ่อ average เอ อาร์ พี ยู หรือว่าไอ้ตัวรายได้ต่อเลขหมายในส่วนของบัตรเติมเงินเนี่ยวิ่งเข้าไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งของ Advance ทั้งของ True นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ยังไม่เห็นอะไรมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแข่งขันในแพ็กเกจของไอ้ตัวบัตรเติมเงินนะครับรายเดือนนะครับก็ movement เอ่อน้อยมากๆนะครับมี movement เดียวที่เราเห็นจริงๆก็คือเรื่องของแพ็กเกจ English Premier League นะครับที่ เอ เอส offer มาแต่มันก็หกเก้าเก้านะครับเหมือนที่พี่เคยบอกอาทิตย์กับนักลงทุนไปนะครับสมัครแพ็กเกจเนี้ยมันไม่ได้ benefit แบบเต็มๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสมัครแพ็กเกจนี้นะครับนั่นแปลว่าเราจะต้องติดเรื่องของแพ็กเกจตัวเนี้ยไปสิบสองเดือน
อืม ครับ
English Premier League เตะกี่เดือนครับอาทิตย์สิบเดือน
อืม
แปลว่าเราต้องจ่ายแพ็กเกจเนี้ยเพิ่มขึ้นไปอีกสองเดือนโดยที่ไม่มี English Premier League
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
ใช่
พี่พี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นตัวกระตุ้นเลยที่จะทำให้เกิดการ migrate ของลูกค้า True มาแพ็กเกจ เอ ไอ เอส นะครับพี่คิดว่ามันเป็นกิมมิคแค่นั้นเองในการที่จะดึงลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดคิดแบบสละตะทุกอย่างนะครับพี่คิดว่าแพ็กเกจนี้ไม่ได้ดูน่าสนใจเท่าไหร่ นะครับ
อืม ครับ
อ่ามาเรื่องที่สองนะครับ English Premier League ที่เราถามบริษัทเนี่ยชัดเจน เอ เอส กับ True บอกเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้มี movement อะไรอย่าง เอ เอส เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์นะครับเราถามว่าเอ้ยเห็น movement มาว่า เอ่อลูกค้าของ True เนี่ยย้ายมาที่ เอ เอส จากเรื่องของ English Premier League เขาบอกน้อยมากส่วนใหญ่ลูกค้า English Premier League ของเขาอะคือลูกค้าเขาเอง นะครับถามว่าทำไมก็เพราะว่า True เนี่ยเขาสามารถจะเคาน์เตอร์ผ่านเรื่องของการทำหนึ่งร้อยบาทได้เหมือน เอ เอส เลยนะครับแพ็กเกจของไอ้ตัวเอ่อ Monomax เนี่ยมาสองเก้าเก้าเนาะแต่มาที่ เอ เอส เนี่ยมันหนึ่งเก้าเก้ามันหายไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ
เราไม่รู้เนาะ เอ เอส บอกว่าเขาก็ไม่ได้ subsidy ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าสมมุติว่า เอ เอส subsidy หนึ่งร้อยบาท True ก็ subsidy หนึ่งร้อยบาทถามว่าไอ้ subsidy ตรงเนี้ยมันกิน earning ของ True หรือเปล่า ต้องบอกว่า
อืม
เราในมุมเรานะ ไม่กินเหตุผลเพราะว่า English Premier League ก่อนหน้านี้ของ True เนี่ยมันคือ loss making มันคือโปรแกรมที่ขาดทุนนะครับแล้วขาดทุนของตัว True ที่เกิดขึ้นจากโปรแกรมเนี้ยอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้าน นั่นแปลว่าอะไรครับอาทิตย์ มันแปลว่าถ้าเกิดเขา subsidy หนึ่งร้อย บาท เขาทำลูกค้าได้ สอง ล้านถึง สาม ล้านคนเลยนะ
ครับ
แต่ลูกค้าที่ดู English Premier League มันไม่ถึงไง เพราะงั้นเนี่ย Impact ที่จะเกิดจาก True จากการที่ต้องทำหนึ่งร้อย บาทเนี่ยมันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นเรื่องของ
อืม
movement ของการแข่งขันที่จะต้องแบบดึงลูกค้ากันไปมาจากการที่มี English Premier League แบบมีนัยยะ นั่นคือข้อสองเนาะข้อสามนะครับ iPhone สิบเจ็ด นะครับเกิด handset subsidy หรือเปล่านะครับอดีตใช่ แต่พอการแข่งขันมันลดลงจากการที่ True กับ ดี แทค เขาควบรวมกันเนี่ย การแข่งขันทุกอย่างนะครับเรื่องราคาเรื่องของ Marketing รวมถึงเรื่องของการ Subsidy ตัว iPhone หายไปเลยนะครับถามว่าดูยังไง True กับ ดี แทค รวมกันปี สองพันยี่สิบสาม ตอนปลายปีจริงๆแล้วคือปี สองพันยี่สิบสี่ ต้นปีแหละ อาทิตย์กับนักลงทุนตามได้นะครับ iPhone สิบหก เป็นตัวเริ่มต้น นะครับของการแข่งขันที่ลดลงเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
Advance กับ True เขาเลิกการ Subsidy คือทำน้อยมากสำหรับ iPhone เราเห็นผ่านอะไรฮะเราเห็นผ่าน Handset Margin ของตัว Advance กับตัว True ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่าง Advance เนี่ยชัดเจนนะครับในปีเอ่อสองพันยี่สิบสาม
อืม
ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเขามี Handset Margin นะครับอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอไตรมาสสามไตรมาสสี่ของปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับขึ้นมาที่ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ทำเหมือนที่เขาพูด รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับเราคุยเรียบร้อยนะครับไม่ทำแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้มีประเด็นเลยแล้วจริงๆลูกค้าก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดซื้อของพวกโอเปอเรเตอร์พวกนี้เขาได้เครื่องถูกจริงนะแต่เขาไปโดนผูกแพ็กเกจแพง
อืม ครับ
พฤติกรรมลูกค้าก็เปลี่ยนตอนนี้ซื้อเครื่องขาด นะครับแล้วไปผูกแพ็กเกจราคาไม่ต้องแพง ในในไอตัว
อืม
Advance กับตัว True เอา นะครับเพราะฉะนั้นสามประเด็นนี้แหละที่พี่ว่าตลาดเนี่ยกำลังรอตัวเลขในไตรมาสสามแต่อย่างที่พี่บอกว่าพี่ขอ ahead ก่อนตัวเลขไตรมาสสามจะออกโดยการทำเรื่องของการ cross check ทุกอย่างนะครับให้นักลงทุนสบายใจว่าไตรมาสสามเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นว่า earning เนี่ยมันจะปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นพี่ยัง maintain view นะครับว่า earning ในไตรมาสสามนะครับโดยเฉพาะของ True เนี่ย มันคือต้องดีกว่าไตรมาสสองแน่เพราะว่า True ในไตรมาสสองเนี่ยมันโดนเรื่อง one time อย่าง net ไอ้ตัวไอ้ตัวเอ่อ network ที่มันล่มไปด้วย
ครับ
นะครับไตรมาสสามไม่มีนะครับถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้ไตรมาสสามยังมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะมี
ครับ
cost saving จากเรื่องของไอ้ตัวเอ่อการประมูลตัวใบ license เข้ามาอีก กำไร True ที่เป็น
อืม
core นะครับจากเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่พัน ล้านขึ้นไปเป็น ห้าพัน ล้าน นะครับ cost saving ก็แปดร้อยแล้วอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างเอ่อมั่นใจอะนะครับว่า True เนี่ยมัน bottom out ไปแล้วสำหรับตัว earning ในช่วงเอ่อปีนี้นะครับ Trend earning ยังเป็นภาพขาขึ้นอยู่ปีนี้เรามองภาพทั้งปีของ True เนี่ยคือโต เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโต สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ Advance ปีนี้โตเกือบๆยี่สิบ ปีหน้าโตเก้านะครับภาพยังเป็นแบบนี้อยู่สำหรับ sector ICT ถามว่าโตแบบเนี้ยหุ้นมันจะไม่ขึ้นได้ยังไงนะครับเราคิดว่าตอนเนี้ยทุกคนเล่น laggard หมดทุกคนเล่น on ความหวังหมด นะครับแต่พอไตรมาสสามเริ่มจะมีการทำ earning preview หรือประกาศงบเนี่ยเราคิดว่าสุดท้ายตลาดเนี่ยจะต้องกลับมาดูเรื่องของ earning quality ซึ่งมันก็จะเจอ ICT แน่นอน นะครับก็เป็นที่มานะครับว่าพี่พยายามย้ำตลอดเวลาว่ากลุ่มนี้ยังไงก็ดูน่าสนใจโดยเฉพาะที่ราคาหุ้นยังไม่ขึ้นไปเยอะมากนักลงทุนยังมีโอกาสที่จะจะจะขึ้นรถ
ครับ
รอบนี้ทันครับ
ครับผม clear cut และก็ชัดเจนครับพี่บอลครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับอาทิตย์ขอบคุณครับนักลงทุนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ